สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงดวงรายปักษ์ครึ่งเดือนหลังวันที่ 17 ถึง 31 ตุลาคม 2564 คลิปนี้ถึงคิวของคนวันศุกร์ค่ะ ดวงการเงินการงานความรักและสุขภาพของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาฟังคลิปนี้กันเลยนะคะ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังเราก็เอาคำแนะนำที่ได้จากไพ่ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันนะ ดวงนี้เป็นดวงที่ได้จากการอ่านไพ่ยิปซี คนวันศุกร์ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไพ่เนี่ยเป็นคำแนะนำให้เราได้ เราก็นะใช้วิจารณญาณ เพราะว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติด เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ก็ใครชื่นชอบฝากกดติดตามด้วย ฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันและเป็นพลังบวกให้กันเสมอๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ คนวันศุกร์ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะทักแชท Facebook นะคะ พิมพ์ภาษาไทย ส้มมะพยากรณ์ ในกล่องข้อความจะมีแพ็กเกจ 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท เน้นเฉพาะความรักก็ 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาทจ้า ใครสนใจบูชาเทียน ฝากชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดบูชาได้ ชุดละ 199 บาท เดือนนี้จุด 2 รอบ เทวีฤกษ์เสน่ห์เมตตามหานิยมความหรูหราเงินทองโชคลาภ 17 ตุลาคมนี้ และราชาฤกษ์ลาภยศวาสนานะคะ อำนาจบารมี 28 ตุลาคม ชอบแบบไหนจุดเทียนกันได้เสริมดวงปังๆกันนะจ๊ะ คนวันศุกร์ช่วงนี้เหนื่อยจังเลย ไม่รู้ว่าภาระงานเยอะหรือเปล่านะ ในช่วงปักหลัง โอ้โห บอกเลยมาทั้ง 10 ไม้เท้ามาทั้ง 9 ไม้เท้า ภาระหนักหักโหม ทำงานจนตาลาย ทำงานจนไม่มีเวลาพัก ทำงานจนไม่มีเวลานอน ทำงานจนไม่มีเวลากินข้าว เหนื่อยหนักและหักโหมมากเลยนะคะ เหนื่อยหน่อยนะ ครึ่งเดือนหลังนี้ พยายามบริหารจัดการเวลาให้ดีๆ อย่างแรกเนี่ยเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับปริมาณงาน อย่างที่สองเหนื่อยกับเนื้องานแล้วก็อย่างที่สามเหนื่อยกับคนค่ะ ไพ่9ไม้เท้าบ่งบอกว่า อยากลาออกแล้วอะคนวันศุกร์บอกอยากลาออกแล้วค่ะอาจารย์ time to say goodbye มันมีภาวะที่เรียกว่าหมดไฟ เบื่อหน่ายท้อเซ็งล้าไม่ไหวแล้วว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วว่าทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ล่ะ แล้วไพ่7ไม้เท้ามาอีก การแข่งขันสูงมาก การเจรจาเขี่ยวหลากดิน มันไม่ยอมอารุ่มอร่วยให้กัน โอ้โห ร้องเพลงคุณแม่เจนเจนเลยค่ะ ต้องสู้จึงจะชนะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะ คนวันศุกร์อะ ถึงแม้ว่าเป็นคนเก่ง ถึงแม้ว่าเป็นคนฉลาด แล้วก็เอาตัวรอดเก่ง เวลาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ บางทีก็ปวดหัวเหมือนกันนะ บางทีก็ท้อแทนเหมือนกัน แล้ว The Moon น่ะ มันเป็นความวิตกกังวล มันเป็นความเครียด แล้วคนวันศุกร์บอกเลยนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวธาตุน้ำหรือเป็นดวงธาตุน้ำก็จริงอะ แต่คนวันศุกร์ก็สามารถเป็นน้ำร้อนได้นะจ๊ะ เคยโดนน้ำร้อนลวกไหมคะ คนวันศุกร์ต้องระมัดระวังคำพูด มันเกิดจากการถูกกดขี่ก่อน มันทำงานหนัก มันหักโหม แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่ไหวแล้ววะ ฉันยอมหักไม่ยอมงอ เป็นไงเป็นกันตายเป็นตาย มันจะมีการเถียงผู้ใหญ่กันเกิดขึ้น หรือมันจะมีตัวคุณเนี่ยแหละ ที่มีพฤติกรรมบางอย่างที่น่าเอือมระอา เขาก็เอือมเรา หรือบางทีเราอะเอือมเจ้านาย หรือเอือมคนที่ทำงาน มันเลยทำให้รู้สึกว่าช่วงเนี้ย มันไม่ไหวแล้วจริงๆ มันเหนื่อย มันอิดไปหมดเลย มันเหนื่อยไปหมดช่วงนี้ แล้วมันคิดย้ำคิดย้ำทำ อยากจะลาออกก็ไม่ได้งานใหม่สักที กล้าๆกลัวๆ กล้าๆกลัวๆ ใครที่ไปสมัครงานใหม่นะ อดทนสักหน่อยนึงนะ เด็กคนนี้กำลังดื่มน้ำ แล้วปลากระโดดออกมาเซอร์ไพรส์ ไอ้ที่สมัครไปอ่ะ อาจจะได้หรือไม่ได้มาก่อนหน้านี้นะ ปฏิเสธไปหรืออะไรไป จะมีเรื่องดีๆที่ไม่คาดฝัน เพราะอะไร เพราะโปรไฟล์คุณดีมาก เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะลาออกก็ไปหางานใหม่ก่อนเพื่อความชัวร์ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ แล้วรู้สึกว่าขอไปตายเอาดาบหน้า อะ แบบนั้นก็เป็นได้ แต่อย่าอยู่แบบ กดดันจนเกินไปแล้วมันจะระเบิดโต้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะรู้สึกว่าตายเป็นตายอะยอมหักไม่ยอมงอด่ากันบ้านแตกเถียงกับผู้ใหญ่ด่าเจ้านายแล้วบายบายโบกมือลาก่อน แบบนั้นไม่เอาเนาะ กลัวจังเลยอะ ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะ แล้วช่วงเนี้ยกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในเมื่อเรารู้ตัวเองแล้วว่าถ้าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของคุณน่ะนะก็เปลี่ยนแปลงได้ลาออกได้ข่าวดีรอคอยคุณอยู่อย่ากดดันใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขส่วนคนที่ตกงานน่ะยอมรับอย่างหนึ่งว่าการแข่งขันสูงมากเจ็ดไม้เท้าเขี้ยวลากดินมากเลยนะคะแต่คุณก็ต้องยังไงล่ะอย่าหยุดหาโอกาสอะเสียดายความเก่งของคุณนะอย่าหยุดหาโอกาสมันอาจจะการแข่งขันสูงทุกคนโอ้โหโปรไฟล์ดีหมดแต่เราก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมมีฉลาดแกมโกงมีดีในแบบของเราอะแล้วเอาความดีของเราอะใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สำคัญอย่ากลัวแล้วอย่าดูถูกความสามารถของตัวเองส่วนในเรื่องคนที่ประกอบธุรกิจกิจการช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือมันจะมีเรื่องแบบถูกกล่าวหาเราไปโกงเขาเราไม่จ่ายเงินเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยทำอะไรช่วงนี้ให้รอบคอบแล้วก็ใจเย็นๆให้มากที่สุดอารมณ์คำพูดความเครียดความกดดันสำคัญมากๆในช่วง2สัปดาห์นี้ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ ท่องไว้ ถึงเวลาฟ้าเปิด bye bye ลาก่อนแค่นั้นจบ ส่วนในเรื่องของการเงิน จริงๆการเงินน่ะ ส้มมะไม่ได้มองว่าจะสะดุดหรือติดขัดแต่ประการใด แต่มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนทางการเงินหรือมีรายได้เข้ามา แต่รายจ่ายก็เยอะเหมือนกัน ทั้งรายจ่ายที่คุณต้องรับผิดชอบเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว และรายจ่ายที่เกิดจากการกินการเที่ยวลันลาของคุณด้วยส่วนหนึ่ง ช่วงนี้เอกสารทางการเงินให้รอบคอบ ธุรกรรมทางการเงินทำอะไรให้รอบคอบ ไม่อยากให้ใครมากล่าวหาว่าคุณเป็นคนไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวคุณจะไปปี๊ดแตกใส่เขานะ แค่นั้นแหละ ส่วนเรื่องของความรักคนมีคู่ไม่ happy บอกเลยว่าวันศุกร์เนี่ยถ้ามีคู่ไม่ค่อย happy เจอคนเจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอ แล้วมันก็มีเรื่องเดิมๆที่คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยท้อแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป คนวันศุกร์ก็จะบอกว่าความอดทนของฉันก็มีขีดจำกัดนะ จะเปลี่ยนได้ไหม จะเลิกได้ไหม นิสัยเจ้าชู้เนี่ย ถ้าฉันมีแฟนแล้วฉันต้องรู้สึกหดหู่และโดดเดี่ยวอ่ะ ฉันไปเที่ยวเล่นสนุกสนานแล้วก็บายบายดีกว่า เพราะฉะนั้น ใครที่เจอคนเจ้าชู้นะ คนวันศุกร์อ่ะเป็นคนเจ้าชู้เป็นทุนเดิม แล้วมันเหมือนเป็นกรรมว่าคุณก็เจอคนเจ้าชู้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเจ้าชู้กับเจ้าชู้มาเจอกันอยู่ด้วยกันลำบาก มันอาจจะมีเรื่องของปากเสียงหรือว่าพฤติกรรมเดิมๆเรื่องเดิมๆที่คุณต้องแบกรับแล้วคุณรู้สึกว่าฉันจะไม่ทนอีกต่อไป ให้ระมัดระวังปากเสียงแล้วก็ท้ายที่สุดอาจจะถึงเวลาต้องเลิกกันแบบนั้นก็ได้ แต่คนโสดอะดี คนโสดบอกเลยว่าดี คนโสดใช้เสน่ห์ในตัวเองให้เป็นประโยชน์ บริหารเสน่ห์ในตัวคุณให้เป็นประโยชน์ จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ แล้วเป็นคนอายุน้อยกว่าด้วยนะ เป็นคนอายุน้อยกว่า แล้วคนโสดจะได้กินเด็ก ถ้าการที่เรามีความรักแล้วมันเหนื่อย มันหนัก มันปวดหัว อยู่แบบนี้แหละ สบายใจ ลันลาไปไหนก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ แบบนั้นสบายใจ ใช้เสน่ห์ของเราให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ นอกนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถามก่อนว่าเหนื่อยยัง เหนื่อยไหม ทุกข์ไหม ถ้าเหนื่อยก็พอ ถ้าทุกข์ใจก็พอ คือไม่มีตัวตนเลยอะด้อยค่ามาก อยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไป คิดถึงเมื่อไหร่ก็ทักมา ไร้สาระ แล้วคุณอยู่ตรงไหนอะ ไปต่อก็ไม่ได้ กลับลำก็ไม่ได้เหรอ เหมือนเป็นของตายเหรอ แล้วคือบรรยากาศในแต่ละวันทำไมมันเศร้าเศร้าเหงาเหงาอึมครึมเหรอ นอนกอดความเหงาในวันที่เขาไม่มาเหรอ ฮะ ไม่ได้ อย่าทำตัวเป็นของตาย อย่าทำตัวไร้ค่า ถ้าเขาเจ้าชู้ไม่รู้จักพอสักที เราก็ต้องรักตัวเองบ้างนะคะ เอาตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆ ชีวิตอาจจะมีอะไรที่ดีรออยู่ข้างหน้าก็ได้ อย่าแบกรับนะ บอกเลยว่าอย่าแบกรับ เพราะอะไร เพราะไอ้การแบกเนี่ย ความทุกข์ความเครียดไมเกรนขึ้น ไพ่เดอะมูนนะไมเกรนขึ้น ไมเกรนเนื้องอกซีสต์ต้องระมัดระวังให้มากนะ แล้วช่วงนี้ออฟฟิศซินโดรมกำเริบ ปวดต้นคอ ปวดท้ายทอย ปวดกล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อบ่า ปวดกระดูกสันหลัง ปวดเอวมาก แล้วหลีกเลี่ยงการยกของหนักนะจ๊ะช่วงนี้ แล้วก็ความเครียดเบาๆลงบ้าง ชิลๆกับมันนะ จัดการชีวิตให้ดี แล้วเรียงลำดับความสำคัญของชีวิตให้ถูก เสริมดวงด้วยการไหว้พระพิฆเนศขอพร และปล่อยกบ ปล่อยปลา ปล่อยหอยขม ปล่อยความทุกข์ระทมลงแม่น้ำไปนะคะ ใครสนใจจุดเทียนเสริมดวงแนะนำนะ คนวันศุกร์แนะนำจริงๆ ควรจุดเทียนค่ะ วันที่ 17 1 รอบ วันที่ 28 1 รอบ สนใจก็ทักมา ส่วนใครไม่สบายใจไม่ไหวแล้ว อยากดูดวงส่วนตัวก็เปิดไพ่ด้วยกันได้ มีหลายแพ็กเกจให้เลือก อย่าลืมกดแชร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า